เสียงอะไร
เออ
เฮ้ยมี
อะไรวะ
สวัสดีครับ ผมเจ Five Finger นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์ความลึกลับนะครับ แต่เราไม่รู้ไงว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง เราจะให้คนที่เจอประสบการณ์ในเรื่องนี้ มาเล่าให้ฟังครับ เชิญครับบอล
บ้านพี่พี่แล้วกันแล้วขากลับมาส่งไอโอม กลับกันกับใครวะไอติวน้องสองคน ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆ ขี่ไป ก็เจอรถคันนึงก็บอกว่ามันมีกุญแจอยู่ก็คุยกับน้อง เฮ้ยรถน่าขโมยวะมีกุญแจด้วยเดี๋ยวไปเล่าให้โอมดีกว่า ขี่ผ่านแบบเลยไปเลยรถไปสักนิดนึง สักสองร้อยเมตร ก็เจอคนไม่มีหัวครับ แบบไฟผม LED อะส่องขึ้นหัวไม่มีเลย ตกใจมากคิดลั่นทางเลยอะ
เขาตีลังกาเปล่า
ทางนี้ครับ
มัน มันจะเป็นป่านะ มันจะเป็นป่าแบบมืดๆเลยแบบไม่มีไฟเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็จะไม่ได้มาท้าเราแค่มาพิสูจน์ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงแค่นั้น เราจะไม่ท้านะครับ ก็เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ เราเตรียมมาพร้อมแล้ว let's go นะครับ ก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย เป็นป่าลึกๆเข้าไปเลย แต่เราก็จะลองเดินไปสำรวจข้างในว่ามันจะมีอะไรตามที่เขาเห็นเขาว่ากันหรือเปล่านะครับไปะ
ยังไม่ทันไปแล้วมาเห่าแล้ว
เราเตรียมไว้ฉากแล้วอืมโอเคเสียงอะไร
แล้วพวกกูต้องทำอะไรไหม
ส่องไฟฉายให้ให้เจ๊ให้หน่อยดิ
ครับพี่ครับพี่
เดินมาแค่ไหนละ
ไอ้เจ๊ไฟฉายมาดิไฟฉายให้มือมึงอะแล้วส่องให้
มันไม่สว่างมันต้องเอาแค่นี้
กูอยู่ข้างๆไอ้เจมส์
เอออะ
อยู่ข้างหลังกูด้วยนะ
อ่ะแล้วก็เดินมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไม่ไม่มีอะไรนะครับ อากาศ อากาศยังดีเหมือนเดิมครับ
การเริ่ม
ยังไม่มีอะไร ก็จะเราก็จะเดินต่อไปนะครับ เริ่มเข้าทางลูกรังละ
เริ่มเปรี้ยวกว่าเดิม
อืมเชื่อไปแล้ว
ถ้าลูกขวดได้ไหม
เริ่มแคบลงแล้ว
แม่
ใช่ ที่เริ่มน้อยลงครับ
ไม่มีใครฟังมุกขวดกูเลยที่
ต้องต่อยใช่ไหมเจอแล้วห้ามวิ่งใช่ไหม
บันไลแหละ
อะไร
ผมคุยเจออะไรห้ามวิ่งอ่ะ
ลมเย็นเกินไป
มันวิ่งกันก่อนอยู่แล้ว
กูมี sense นะเว้ย
อะไรนะ
มี sense มี sense
มีเหมือนกันเต็กกลับบ้านละ
บางครั้งก็ sense ใหญ่ sense เล็ก แล้วก็ sense หมี่
อ๋อนั่นไงมีมุกด้วยเอาน้ำตกเลยนะเฮ้ยมีหินปะวะ
เออ
เป็นไงเป็นไง
ถ่ายงานถ่ายงาน
อย่างนี้อย่างนี้เห็นหน้ามึงชัดกว่า
แจ๋วไหม
แจ๋วเลย
แล้วผม
เบาๆดิ เข้าวิทยาศาสตร์ก็ดีหน่อย
ทุกคน อ่ะแล้วก็ถึ
ถึงตับไหนครับ
เอ่อเราจะให้ตากล้องวนดูรอบๆนะครับว่าข้างในมันจะเป็นไง นี่
ส่องไฟให้ดูหน่อย
มันจะค่อนข้างที่แบบน่ากลัวนิดนึง
ไม่เห็นเลยวะมึงต้องส่องให้คอยส่องให้กล้องว่ะ เออเออเนี่ยบรรยากาศ
บรรยากาศคือมองไม่เห็นอะไรเลย คือมืดมาก มืดมากทุกคน
คือปวดเยี่ยวมากตอนนี้
คือกล้องมองไม่เห็นอะไรเลย ครับ แล้วก็จะเห็นแค่บริเวณที่เราอยู่แค่นั้นเนี่ยไปเราก็จะเดินต่อไปข้างหน้าก็คือไม่มีอะไร
เดินไปลูกเสือเลยไอ้เฮีย
เราเราจะให้โอมี่อยู่คนเดียวหนึ่งวัน
ไปดิ
เฮ้ยไม่เห็นไอโอไม่ไม่เห็นไอเจ
ไม่เห็นไอ้เจ
ว่า ไลฟ์ถึงหมื่นหนึ่งอะให้ออฟไม่อยู่นี่
ถอยดิ บ้า ตายได้อย่างเงี้ย
เงียบเงียบหยุดหยุดหยุดดิทุกคน เสียงอะไรอะได้ยินไหม
อืมเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรเสียงเป็นไง
ข้างหน้า ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน เสียงอะไร
อืมทุกคนตั้งใจฟังนะจะได้รู้ไปเลย มันคืออะไร มันคืออะไร
ลุงพลกับป้าแตน
ต้องตั้งใจฟังตั้งใจ
อย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
เออแค่นั้นเนี่ย
มันก็เสียงอะไร
ไปต่อเลยนะครับ เฮ้ย ที่เห็นมันเป็นมันเป็นอะไรนะ
ไม่เห็นไม่มีหัว
ใช่เลย
เออ
ทำไมอ่ะ
ใช่ปะ
A few moments later.
หืมมึงเตะกูทำไมเนี่ย
อ่านะครับ เมื่อกี้ขอโทษที่
เฮ้ยกูเตะตูดหน่อย
อ้าว
เป็นเพื่อนเรานะครับ
ไม่สนใจกูเลย
โอมี่โอมี่เอง
ผมเอง
เรา
มันเตะ
เราเราต้องขอโทษเพื่อนเราด้วยนะครับ
มันเตะผมขยี้นะครับ ขยี้ผมครับ
แล้วเราก็จะไป
ขยี้
เดินไปต่อ
กูเจ็บอยู่ไอ้เหี้ยไม่ฟังกูเลยเหรอ
อะไรวะ
ขอโทษขอโทษงั้นต่อเลยครับ
ไปต่อเลยครับทุกคนช่างเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยรักษา
อ้าวรักจริงตูดก็โบฮัลโหลได้ไง
อะไรวะ
ตื่นกันโผล่ฮัลโหลได้ไง
นี่ก็เดินมาตั้งนานเนี่ยยังไม่เจออะไรเลย
หึพูดอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ได้ยินไหม
ดีนี่
ได้ยินไหม
เออ
ดีดีดี
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังจะเครียดเลยไหนดูดิ ดูดิ
อ๋อเลย
ดูดิ ดูดิ
ดึงไป
A few moments later.
เสียงอะไร
เออ
เฮ้ยมีมี
เฮ้ยเฮ้ย เฮียเฮียไปด้วย
Run.
อะไรวะ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้แต่กูหันไปแป๊บนึงก็เห็นไอ้โอมแล้วก็เห็นใครไม่รู้ข้างหลังอะ
ไปหลัง
นี่กูเพิ่งท่องนะนี่ไม่ใช่ขอเรียนจะออกเลยนะ
เมื่อกี้ของจริงเลยนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยกูกำลังดูไอ้โอมปลาก็ถิ่นเลยกูก็เอ๊ะสนุกว่ะสนุกว่ะโอมปลาไปก่อน
ใช่ต้นไม้ที่บอกว่า
ไม่รู้อะกูเห็นไอ้บอลวิ่งอะจะวิ่งไปทางนู้นอีกอะ
มันจะมีต้นไม้แล้วก็มียาวๆอยู่อะ
เออ
เป็นขายาวๆอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้แต่กูได้ยินเสียงใบไม้ไง ข้างล่างอะพึบเลย
กำลังท่องเลยบอกขอยืมสถาน
เอาทุกคน ก็เกิดเรื่องไม่คาดไปกันนะครับทุกคน
กูไปไม่ถูกเลยเมื่อกี้
สำหรับคลิปนี้
กูว่ามันคน
ดี
สวัสดีครับ
ดีแล้วมันไม่ทิ้งเพื่อนนะ
กูมันคนสุดท้ายอ่ะ
ตัดห้องกูไม่ทำไม่ทัน
ดีนะ
ปิดเลยอะ